สวัสดีครับ พบกับศัพท์ง่าย I don't know กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันเด็กของไทยนะครับ ก็จะตรงกับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกๆ ปีนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของวันเด็กสากลทั่วโลกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศด้วยเช่นกัน แต่หลาย ๆ ประเทศนะครับก็มักจะยึดเอาในวันที่ 1 มิถุนายน ไม่ก็ 20 พฤศจิกายนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่เลย วันเด็กนะครับภาษาอังกฤษก็คือ Children's Day Children's Day นะครับ เด็กก็คือ child นะครับที่เป็นเอกพจน์นะครับคนเดียว แต่ถ้าเป็นพหูพจน์ก็คือ children อันนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่รู้ไหมครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า infant บ้างนะครับ baby บ้างนะครับ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ จริงๆ แล้วเด็กแรกเกิดนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า newborn newborn อันนี้ก็คือแรกเกิดถึงประมาณแค่ 3 เดือน พอมาเป็น 3 ถึง 12 เดือนนะครับ หรือ 1 ปีเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า infant infant นะแล้วก็เป็นเด็กเล็กนะครับ ระหว่าง 1 ปีถึง 5 ปี เราใช้ toddler toddler โตขึ้นมานะครับ 5 ปีขึ้นมาถึงประมาณ 13 ปี แล้วก็คือ kid นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนคำว่า child กับ baby นะครับ baby ก็จะเป็นเด็กเล็กหน่อย child ก็คือเด็กที่เป็นคำทั่ว ๆ ไปนั่นเอง ก็ไล่กันมานะครับ newborn infant toddler แล้วก็ kid เรียนรู้เรื่องคำเด็กๆนะครับที่เกี่ยวกับคนไปแล้ว แต่รู้ไหมครับในแง่ของสัตว์นะครับตัวน้อยๆนะครับหรือลูกสัตว์ก็จะมีคำเรียกที่เป็นศัพท์เฉพาะของเขานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับที่เราคุ้นเคย dog นะครับหมาเนี่ยเราก็ใช้คำว่า puppy นะครับหรือน้องแมวของเราเมียวๆนะครับ cat ถ้าเป็นลูกแมวก็คือ kitten kitten ส่วนไก่นะครับง่ายมากๆครับภาษาอังกฤษตัวโตเราก็คือ chicken นะครับถ้าเป็นลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบ เราก็ใช้คำว่า chick chick นะครับแล้วก็เป็ดครับเป็ดตัวน้อยนะครับ duck นะครับถ้าเป็นลูกเป็ดก็เติม ling คือ duckling duckling แต่ผมเชื่อว่าครับใครหลายๆคนคงไม่ทราบนะครับว่าหมีนะครับ bear ถ้าเป็นลูกหมีคืออะไรครับ หลายคนอาจจะคิดคำว่า teddy bear หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า cub c u b cub นะครับ แต่ว่า cub อันนี้เราก็สามารถหมายถึงลูกสัตว์ได้หลายประเภท ไม่เฉพาะลูกหมีนะครับ จะเป็นลูกเสือหรือลูกสิงโตก็ได้ด้วยเช่นกัน ในส่วนของหมูนะครับ pig นะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกหมู ผมเชื่อว่าน่าจะเดากันได้ไม่ยาก เหมือนถ้าเกิดเราดูใน Winnie the Pooh นะครับ ก็จะมีตัวละครหนึ่งชื่อว่า Piglet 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 ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าลูกหมูนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องเดียวกันที่แปลว่าลูกจิงโจ้ จิงโจ้นะครับ ตัวโตในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า kangaroo kangaroo แต่ถ้าเกิดเป็นลูกจิงโจ้ เราจะใช้ศัพท์เฉพาะของมันว่า joey joey หรือกระต่ายนะครับที่เป็นหูยาวๆ ภาษาอังกฤษคือ rabbit นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นลูกกระต่ายนะครับ เราก็ใช้คำว่า bunny bunny Foal F O A L foal ทราบไหมครับ แปลว่าลูกอะไร นั่นก็คือลูกของม้านั่นเอง horse นะครับ horse ถ้าลูกของมันก็คือ foal นะครับ แล้วในส่วนของ deer ที่แปลว่ากวางล่ะครับ ลูกกวางเราจะใช้ว่าอะไรครับ ถูกต้องครับ เราจะใช้คำว่า fawn fawn F A W N fawn นั่นเองครับสุดท้ายครับ ถ้าวัวนะครับ วัวเนี่ยเราก็จะเห็นวัวตัวผู้ก็คือ ox นะครับ วัวตัวเมียก็คือ cow แต่ว่าลูกวัวทราบไหมครับเรียกว่าอะไร ลูกวัวนะครับในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า calf calf นะครับ ซึ่งแปลว่าลูกวัว และถ้าเกิดใช้กับคนก็แปลว่าน่องของคนด้วยเช่นกันครับผม จบกันไปแล้วนะครับกับศัพท์ง่ายในอโนของวันเด็กวันนี้นะครับ ก็เรียนรู้ตั้งแต่เด็กคนและก็เด็กของสัตว์ด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าเวลาเอาไปคุยก็จะได้ไปคุยอย่างถูกต้องนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับศัพท์ง่าย I don't know ในคราวหน้าถ้าชอบก็อย่าลืม กด subscribe ครับ กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผม